สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะฮะ กลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับ ปาล์ม3บาท5บาทนะครับ กับการวิเคราะห์เกมที่เชลซีครับ มีโปรแกรมจะลงสนามพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ แต่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมคู่นี้นะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ Suzuki Way of Life นะครับ ใครที่สนใจรถยนต์ในเมืองขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็โฉบเฉี่ยวก็ต้องนี่เลยครับ Suzuki Swift นะครับ ขอบคุณด้วยนะฮะ รวมไปถึงสิงห์ World of Football นะครับ ซึ่งนอกจากจะสนับสนุนรายการแล้วที่สำคัญคือสนับสนุนทีมสิงห์บลูของเราด้วยนะครับ ฝากด้วยนะฮะสำหรับสิงห์ World of Football นะครับ เกมใน ค่ำคืนวันอาทิตย์ครับ 5 ทุ่มครึ่งถือว่าเป็นแมตช์ที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วย ช่วงเวลาที่เชลซีกำลังสะดุดขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็มีผู้เล่นหลายคนที่อาจจะลงสนามไม่ได้ ต้องบอกว่ามาเจอกันในช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเหมาะเจาะทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนที่ผมกำลังวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยเกมคู่นี้ก็ไม่ได้เลื่อนแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้มีรายงานจากต่างประเทศแล้วนะครับว่า มีการลงซ้อมแล้วด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ผู้เล่นที่อยู่ในข่ายนะครับยืนยันอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้เล่นถึง 5 คนนะครับที่อาจจะไม่ได้ลงเล่นในเกมกับเชลซีเนื่องจากโดนกักตัวนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพวกเอเดสันนะครับ คลายวอลเกอร์แบ็คขวานะครับรวมไปถึง ตัวอื่นอีกหลายคนแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่าแมนซิตี้จะจัดทัพผู้เล่นคนไหนลงเล่นได้บ้างนะครับก็มาเริ่มมาที่ทางฝั่งของเชลซีกันก่อนดีกว่าครับ สภาพความฟิตเนี่ยแฟรงค์แลมพาร์ดก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับพูดถึงอาการของฮาคิมซีเอ็กเนี่ยเริ่มดีขึ้นก็ต้องลุ้นนะครับดูแล้วน่าจะอาจจะเริ่มเป็นเพียงแค่ตัวสำรองก่อนเท่านั้นส่วนริสเจมนะครับที่แฟรงค์แลมพาร์ดออกมาให้สัมภาษณ์ก็คือมีอาการบาดเจ็บตอนนี้ที่ hamstring เล็กน้อยนะครับเชื่อว่าเกมนัดนี้ จะยังเป็นเซซ่าอาสปลิเกต้านะครับน่าจะฟิตลงสนามไม่ทันนะครับสำหรับทาง ริสเจมนะครับรวมไปถึงฮาคิมซีเยกนะครับแต่ฮาคิมซีเยกภาพล่าสุดคือแกลงมาซ้อมแล้วนะครับซึ่งอาจจะยังไม่เต็มที่มากก็เชื่อว่าน่าจะยังไม่ได้ลงเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนการเล่นของเชลซีจากการคาดการณ์ของหลายๆเว็บไซต์ต่างประเทศแล้วก็ผมเชื่อว่าน่าจะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ ประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้นะครับขวาเนี่ยเป็นเซซ่าอัสปลิเกต้านะครับซ้ายเนี่ยจะเป็นเบนชิเวลเซนเตอร์ได้พักมาทั้งคู่นะครับก่อนหน้านี้ไปใช้รูดิเกอร์กับคริสเตนเซนก็ต้องบอกว่าเกือบจะ ซวยเหมือนกันนะครับในเกมที่เสมอมากับแอสตันวิลล่า 1-1 ก็มีจังหวะผิดพลาดเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้จะได้คู่เซนเตอร์หลักก็คือทางเตโกซิวากับเคิร์ซูมาได้ลงเล่นแน่นอนนะครับแผงหลังจะกลับมาเต็มรูปแบบกลางเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนี้ครับ เอ็นโกโลกองเต้มาเตโอโควาซิชแล้วก็เมสันเมาส์เกมนัดที่แล้วเนี่ยจอร์จินโญ่ก็ได้เล่นไปแล้วเพราะฉะนั้นเกมนัดนี้ก็ ต้องบอกว่าแลมพาร์ด rotation มาเจอเพื่อที่จะเก็บไว้เล่นกับทีมใหญ่อย่างแมนซิตี้นะฮะขณะที่ตัวรุกเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะยังเป็นชุดนี้นะครับเกือบจะ 100% ก็ทางขวาเนี่ยจะเป็นพูลิซิชซ้ายจะเป็นโอดอยซึ่งทั้งสองคนนี้ก็สลับฝั่งกันเล่นได้อยู่แล้วในเกมนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ย จริงๆอะผมเชียร์ให้เป็นโอลิเวียชีรูนะครับเพราะว่าการรับมือกับรูเบน ดิอาสแล้วก็จอห์นสโตนเนี่ยผมว่าชีรูจะดูชำนาญกว่าแทมมี่อับราฮัมแต่ในมุมนึงเนี่ยผมมองว่าการที่ให้ชีรูเล่นในเกมกับแอสตันวิลล่าด้วยเนี่ยถึงแม้ว่าจะยิงประตูได้แต่ผมว่าแลมพาร์ดน่าจะ rotation นะครับชีรูได้เล่นไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกองหน้าอาจจะเป็นแทมมี่อับราฮัมได้ลงสนามนะครับซึ่ง ผมเชื่อว่าแฟนๆหลายคนเนี่ยน่าจะมองว่าเฮ้ยเป็นชีรูดีกว่าแต่ดูจากการ rotation ผู้เล่นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนที่ได้พักในเกมกับวิลล่าเนี่ยน่าจะได้ลงเล่นในเกม กับแมนซิตี้นะครับซึ่งโอ้โหถ้าเป็นแทมมี่อับราฮัมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเชลซีจะสามารถเจาะเกมรับของแมนซิตี้ได้ดีขนาดไหนนะครับส่วนทางฝั่งของ ผมพูดเพิ่มเติมของเชลซีก่อนแล้วกันนะครับในการแถลงข่าวเนี่ยแฟรงค์แลมพาร์ดก็ พูดถึง ฮาคิมซีเยกกับริสเจมส์เนี่ยผมพูดไปแล้วนะครับส่วนกรณีอื่นๆเนี่ย เรื่องการเสริมทัพผู้เล่นเอานี่ผมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับก็อาจจะเขาบอกว่าต้องขอดูอีกทีนึงว่าจะมีการเสริมทัพหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดก็มีดีแคนไรส์นะครับที่เข้ามา มีข่าวมากที่สุดนะครับส่วน อีกคนนึงนะครับที่มีข่าวเพิ่มเติมก็คือเจียนุจิดอนนารุม่านะครับข่าวบอกว่าเชลซีให้ความสนใจดอนนารุม่าซึ่งกำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับดอนนารุม่านี่มีเปอร์เซ็นต์การเซฟสูงถึง 73% เลยนะครับนี่เป็น ข่าวที่เข้ามาเพิ่มเติมถือว่าแทรกให้หน่อยแล้วกันนะครับส่วนแถลงข่าวอื่นๆก็เดี๋ยวเซซ่าอัสปลิกต้าเนี่ยจะลงเล่นให้กับเชลซีเป็นเกมนัดที่400นะครับแล้วก็อื่นๆหลักๆก็คือเรื่องของ ความสมบูรณ์ของผู้เล่นเชลซีซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนจะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ผมพูดเกริ่นไว้ช่วงแรกเนี่ยตอนนี้ซิตี้เหมือนกำลังมีปัญหาในเรื่องของการจัดทัพเพราะก่อนหน้านี้เขาได้พักมาเต็มๆก็จริงครับในเกมกับเอเวอร์ตันคือไม่ได้ลงสนามนะครับเนื่องจากเขาบอกว่ามีผู้เล่นหลายคนเนี่ยที่มี เรียกว่าความเสี่ยงในการติดโควิดแต่ว่าสื่อเนี่ยอันนี้ผมบอกกันนะครับว่ายังไม่เป็นทางการนะครับมีการรายงานว่านักเตะแมนซิตี้นะครับที่อาจจะพลาดลงเล่นนะครับซึ่งหลักๆแน่ๆแล้วตอนนี้นะคือคลายวอลเกอร์นะครับแบ็คขวาแล้วก็กาเบรียลเคซุส แล้วก็ เอเดสันนะครับที่ออกมายืนยันว่าต้องกักตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนซิตี้จะใช้แซ็กสเตเฟนในการเล่นนะครับขณะที่คนอื่นๆที่มีเพิ่มเติมนะครับอาจจะรวมไปถึงเฟอร์รานตอเรสแล้วก็เจ้าการเซโลซึ่งใน2รายหลังเนี่ยถ้า ไม่ได้ลงเล่นเนี่ยความสำคัญคือแบ็คขวาของ แมนซิตี้จะไม่มีเลยนะครับเพราะคายวอลเกอร์ก็แน่นอนแล้วไม่ได้เล่นเจ้าคันเซโลที่ตอนแรกคาดการณ์ว่าจะได้เล่นเนี่ย ถ้าไม่มีชื่อก็จะทำให้ซิตี้มีปัญหาทางแบ็คขวานะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ยืนยันอย่างไม่เป็นทางการนะครับยังไม่เป็นทางการ แต่ที่ทางการ3คนแล้วก็คืออย่างที่บอกครับเอเดสันคายวอลเกอร์แล้วก็ ทางด้านของกาเบรียลเคซุสอันนี้แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นการจัดทัพของซิตี้อาจจะเดายากหน่อยแต่สื่อเมืองนอกเขาตีมาแบบนี้ครับประตูเป็นแซ็กสเตฟเฟนครับประตูมือหนึ่งทีมชาติสหรัฐนะครับแบ็คขวาเนี่ยเป็นเจ้าการเซโลไว้ก่อนนะครับซ้ายเนี่ยเป็นเบนจามินเมนดี้เซนเตอร์เป็นจอห์นสโตนกับรูเบนดิอาสช่วงหลังเนี่ยจอห์นสโตนฟอร์มดีนะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องกลางเนี่ยเป็นโรดิโก้กับอิลคายกุโดกันครับ3เกมรุก ก็มีริยาดมาเรสเควินเดอบรอยแล้วก็ราฮีมเซอร์ลิงหน้าตัวเป้าเป็นกุนอาเกโรแผนของซิตี้จะมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งถ้าขวาการเซโล ไม่ได้เล่นเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าทาง เป๊ป กูเดโอล่าจะจัดทัพยังไงนะครับ อ่ะมาถึงการวิเคราะห์นะครับ อย่างแรกเวลาผมวิเคราะห์คือวิธีการที่จะเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ดูทรงแลมพาร์ดจะเล่นในลักษณะแบบไหนผมบอกเลยครับผมเคยพูดไปแล้วว่าเวลาเชลซีเล่นกับทีมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับแมนยูไนเต็ดก่อนหน้านี้หรือแม้กระทั่งสเปอร์เนี่ยจะเห็นได้ว่าแลมพาร์ดมาในรูปแบบของ play safe นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นไปได้เหมือนกันครับว่า แลมพาร์ดอาจจะมาในลักษณะ play safe เหมือนกันถึงแม้ว่า line-up ที่ผมรายงานไปเนี่ยแฟนเชลซีหลายคนมองว่าเฮ้ย แมนซิตี้ เป็นทีมที่มีผู้เล่นหายไปเยอะแต่อย่าลืมว่าตัวรุกของพวกเขาครับมาเรส สเตอร์ลิงกุนเกโรเดบรอยยังอยู่ซึ่งต้องบอกว่าเต็ม steam เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าแลมพาร์ดจะมาเล่นแบบ play safe ในช่วงแรกนะครับ ก็ดูแล้วอาจจะมาเน้นแค่1คะแนนนะครับเป็นไปได้แฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปโวยวายว่าโอ้โหการเล่นกับซิตี้เนี่ยจะต้องมี3คะแนนในช่วงเวลาที่ซิตี้ไม่สมบูรณ์แต่อย่าลืมว่าเกมรุกพวกเขายังอยู่เพราะฉะนั้นมีโอกาสจะได้เห็นแล้วจากทรงแลมพาร์ดที่ผ่านมาเราเห็นหลายๆเกมแล้วนะครับว่าแลมพาร์ดเจอทีมใหญ่มักจะยังไม่ค่อยกล้าเล่นก็เข้าใจอารมณ์ได้นะครับเพราะว่าเชลซีนี่มีการปรับเปลี่ยน ผู้เล่นกันหลายตำแหน่งมีการ rotation กันเยอะเพราะฉะนั้น การเล่นเพื่อเสมอในเกมนี้มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเราสังเกตเลยว่าพรีเมียร์ลีกในช่วงหลังเนี่ยมักจะออกผลเสมอกันเยอะเนื่องจากโอเคต่างคนต่างไม่กล้าแลกไม่กล้าเล่นแล้วก็ save พลังกันเยอะการ save พลังไว้เยอะๆเนี่ยก็ทำให้บางเกมมันดูเหนื่อยมันดูเฉื่อยก็เลยอาจจะออกมาเป็นเสมอก็เป็นไปได้นะฮะอันนี้คือจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งเนี่ยถ้าถามว่านะครับวิธีการที่จะเล่นกับแมนซิตี้เนี่ยผมว่าถ้าซิตี้จัดในชุดแบบนี้แล้วขาดผู้เล่น 4-5 คนที่ผมบอกจริงๆถ้ามองในมุมผมนะก็น่าลองแลกเหมือนกันนะครับผมว่าการขาดคายวอลเกอร์ไปเนี่ยแล้วไปใช้ทางด้านของ เจ้าการเซโลเนี่ย ผมว่าเขารับมือกับพูลิซิชกับทางโอดอยไม่ไหวแน่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เชลซีต้องทำคือผมเชื่อว่าเจาะริมเส้นครับเชลซีเจาะริมเส้นแล้วเล่นบอลโยนหลายครั้งนะครับผมวิเคราะห์ไปแล้วใน เชลซีดีเดย์เมื่อ วันศุกร์นะครับกับอาจารย์เพชรมาแล้วมองคล้ายๆกันตรงที่ว่าผมเชื่อว่าราฮิมเซอร์ลิงกับริยาดมาเรสเป็นปีกที่ขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ได้เล่นเกมรับเหมือนติโมแวร์เนอร์ที่เล่นริมเส้นหรือแม้กระทั่งตัวพูลิซิชที่บางครั้งก็ลงมาช่วยเหมือนกันผมว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเล่นเกมรุกลอยไปเลยแล้วจุดอ่อนของแมนซิตี้ผมว่าน่าจะอยู่ที่แบ็คนะครับถ้าจำกันได้ซีซั่นที่แล้วเราชนะไป 2-0 เกมนั้นเนี่ยความผิดพลาดเกิดจากเบนจามินเมนดี้ที่ไปสื่อสารกับกูโดกันพลาดแล้วก็โดนพูลิซิชฉกไปยิงเพราะฉะนั้นผมยังมองว่าจุดเดิมครับ ที่เป็นจุดอ่อนของซิตี้นะครับผมพูดถึงจุดอ่อนก่อนนะครับก็คือแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาผมเชื่อว่าอย่าไปเจาะเกมตรงกลางครับเราเล่นบอลโยน แล้วก็ที่ผมพูดในตอนแรกว่าทำไมต้องเป็นโอลิเวียชีรูสิ่งที่ผมมองคืออย่างนี้ครับคือถ้าเป็นบอลโยนจากด้านข้างจากโอดอย กับพูลิซิชเนี่ยผมว่าชีรูจะเก่งในการหาตำแหน่งหาช่องแล้วก็บอลน่าจะเข้าเป้ามากกว่าแทมมี่อับราฮัมคือไม่อยากให้เป็นบอลโยนเข้าไปแบบนึกภาพตามนะครับโยนเข้าไป10ครั้ง15ครั้งแล้วแทมมี่อับราฮัมจับบอลไม่ได้บ้างหรือจบสกอร์ไม่ได้บ้างแต่ลองคิดจากสภาพความเป็นจริงนะครับถ้าเป็นโอลิเอชีรูเนี่ยการโยนด้านข้างจากโอดอยหรือแม้กระทั่งการโยนจากพูลิซิชเนี่ยผมเชื่อว่าโยนสัก10ครั้งเนี่ยอาจจะเข้าเป้าเหมือนเกมที่เจอกับวิลล่านะครับจริงๆลูกนั้นที่เปิดเข้าไปเนี่ย จากเบนชิเวลเนี่ยโอลิเวชีรูบอลลูกนี้ไม่ได้เปรียบด้วยครับแต่เขาก็หาทางที่จะยิงจนได้เพราะฉะนั้นผมยัง เชื่อว่าถ้าจะยิงซิตี้ได้ ไปใช้ชิรูครับเพราะว่ามันจะสามารถปะทะกระแทกกับเกมรับแล้วผมเชื่อว่ารูเบนดีอาสที่ว่าดีๆเนี่ย มาเล่นในพรีเมียร์ลีกเรื่องลูกกลางอากาศผมเชื่อว่ายังสู้ชิรูไม่ได้แต่ สุดท้ายผมเชื่อว่าแลมพาร์ดจะใช้แทมมี่อับราฮัมแต่ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับถ้าเป็นแทมมี่เนี่ยผมก็เชื่อว่าขึ้นริมเส้นนะครับอย่าไปเจาะตรงกลางครับสถิติที่ผ่านมาจากออปต้าแสดงให้เห็นว่าบอลตรงกลางของแมนซิตี้มีพลังมากนะครับคือคนไปมองที่เควินเดอบรอยเยอะว่าจ่ายแอสซิสต์เป็นอันดับ1 15 ครั้งแต่คนที่ผ่านบอลมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็คือโรดิโก้นะครับโรดิโก้เป็นอันดับหนึ่งในการผ่านบอลสำเร็จมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยให้โรดิโก้ได้เล่นนะครับ ผมเชื่อว่าเราจะเล่นลำบากเพราะฉะนั้นการที่จะโจมตีก่อนนะครับผมบอกวิธีการจัดการซิตี้ก็คือโจมตีทางริมเส้นครับผมเชื่อว่าวิธีนี้เนี่ยจะดีที่สุดชอบโยนก็เล่นบอลโยนครับผมเชื่อว่าซิตี้เกมรับสโตนกับ รูเบดิอัสเจอโยนหลายๆครั้งน่าจะเอาชีรูไม่อยู่ส่วนความอันตรายครับแน่นอนครับ3ตัวบนรวมไปถึงตัวรุกอย่างกูนเกโร่นี่ก็ชอบยิงเชลซีนะครับความอันตราย สิ่งแรกเลยซึ่งผมเชื่อว่าเชลซีจะเอาไม่อยู่ด้วยก็คือการปิดเควินเดอบรอยซึ่งโอ้โหยากมากนะครับแต่จุดหนึ่งผมว่าการให้กองเต้ทำลายจังหวะเดอบรอยให้เดอบรอยออกบอลยากคือถามว่าทำลายเขาได้ไหมยากมากครับเพียงแต่ว่าทำให้เขาระคายเคืองมากที่สุดเกมหนึ่งเขาออกบอล10 ครั้งเนี่ยอาจจะลดปริมาณให้เขาออกแค่5ครั้งหรือ6ครั้งหรือเกมหนึ่งเขาอาจจะออกบอลสำคัญ key pass เนี่ย15 ครั้งเราพยายามให้เขาออกให้ได้น้อยที่สุด แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คืออย่าให้โรดิโก้มีวิสัยทัศน์ในการเล่น ง่ายๆครับเหมือนที่เราปิดคาวินฟิลิปเหมือนที่เราปิดเปียร์เอมิลฮอยเบิร์กทำแบบนั้นเลยครับอย่าให้โรดิโก้ออกบอล ได้อย่าให้เขามีเปอร์เซ็นต์ในการผ่านบอลสำเร็จเยอะนะครับนั่นจะช่วยได้และอีกจุดหนึ่งครับซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่หนัก การรับมือของเซซ่าอัสปริเกต้ากับราฮิมเซอร์ลิงหรือแม้กระทั่งริยาดมาเรสกับเบนชิเวลผมเชื่อว่าเบนชิเวลน่าจะรับมือได้ดีระดับหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าแบ็คของเราเนี่ยจะต้องลงมาช่วยเกมรับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมที่เจอซิตี้โอดอยกับพูลิซิชจะต้องใช้พละกำลังเยอะมากสิ่งหนึ่งก็คืออย่าให้เซอร์ลิงไปเลื้อยมากๆผมว่าอัสปริเกต้ารับมือกับเซอร์ลิงไม่อยู่แน่นอนนะครับก็ผมกำลังอธิบายว่าแมนซิตี้มีอาวุธตรงนี้ครับจุดหนึ่งก็คือการผ่านบอลของเควินเดอบรอยและผมเชื่อว่าถ้าซิตี้จะยิงเชลซีได้เกิดจากตัวริมเส้นอย่างริยาดมาเรสแล้วก็ราฮีมเซอร์ลิง ผมว่ายังน่ากลัวกว่ากุนเกโร่นะครับเพราะว่าสภาพร่างกายกุนเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์ 100% แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่น่ากลัวทีเดียวนะครับด้วยความที่เป็นกองหน้า World Class ต่อให้ความฟิตเขาแค่ 70% ก็ยังน่ากลัวอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธหลักๆครับ1เควินเดอบรอยน์กับโรดิโก้พยายามให้เขาผ่านบอลให้น้อยที่สุดถามว่าผ่านได้ไหมเขาผ่านได้แน่ครับเขาผ่านบอลสำคัญได้แน่เพียงแต่ให้เขาได้ทำได้น้อยที่สุดจุดที่2นะครับที่เป็นอันตรายของพวกเขาก็คือซ้ายขวาก็คือริยาดมาเรสกับทางราฮิมเซอร์ลิงนะครับ อย่าให้พวกเขาเนี่ยได้เลื้อยบ่อยๆพยายามตัดฟาวล์แล้วโควาซิชกับกองเต้ต้องพยายามที่จะทำลายจังหวะเกมให้ได้มากที่สุดครับแน่นอนครับเขาเลี้ยงผ่านเราแน่เพียงแต่ทำให้ได้น้อยที่สุดแล้วก็กุนเกโร่คืออีกหนึ่งจุดที่มีความอันตรายผมเชื่อว่าตรงนี้เตโกซิวาจะรับมือได้นะครับก็ฟันธงเลยครับผมเชื่อว่าไม่ใช่เกมง่ายของเชลซีแล้วก็ผมฟันธงไม่ได้เอาใจนะครับ ผมว่าเชลซีอย่างดีที่สุดคือเสมอนะครับถ้าจะชนะเนี่ยต้องบอลสวนกลับคมๆเท่านั้นนะครับผมฟันธงครับว่าคู่นี้มีโอกาสออก 0-0 หรือไม่ก็ 1-1 ผมเชื่อว่าแฟรงค์แลมพาร์ดมาแบบ play safe แน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่คิดว่าสกอร์จะออกมาในรูปแบบไหนลองทายมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับแต่ที่สำคัญครับ วันนี้มีของมาแจกนะครับทางสิงห์ World of Football นะครับแจกเสื้อเชลซีด้านหลังผมนะครับเชลซีอาซาเบอร์ 10 ของแท้นะครับ กติกาง่ายๆครับเพียงแค่ทายผลสกอร์รวมอย่างเช่นสมมติเชลซีชนะแมนซิตี้ 2-1 ยิงกัน3ประตูก็ทายว่า3ประตูแล้วก็คนยิงประตูแรกเป็นใครก็อาจจะทาย3ประตูแล้วก็ตามด้วยโอลิเวชิรูหรือตามด้วยกุนอาเกโร่แล้วแต่ใครทายถูกรับไปเลยครับเสื้อแท้ของเอดานาซานะครับมูลค่าต้องมีประมาณ 3,500 ถึง 4,000 บาทเพราะฉะนั้นใครอยากได้อย่าลืมทายเข้ามาครับทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะฮะทาย3ประตูชิรูยิงหรือว่า4ประตูริยาดมาเรสยิงทายเข้ามาใครโชคดีรับไปเลยครับเสื้อเอดานาซาเดี๋ยวผมส่งให้ถึงที่นะครับอ่ะก็อย่าลืมนะครับทายผลสกอร์เข้ามาส่วนใน YouTube ก็ทายใต้คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมดูให้ส่วน Facebook ก็ทายใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันหลังเกมว่าเชลซีจะผ่านแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือเปล่ามาดูว่าแลมพาร์ดจะเล่นในลักษณะแบบไหนนะครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ เท่านี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาเจออีกทีกันหลังเกมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ
สิงห์ World of Football